สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเด็กส่งของ วันนี้หนีเที่ยวออกมานอกร้านกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้รับ mission พิเศษมาจากลูกค้า นั่นก็คือเรามีเวลาให้แค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น มาดูกันว่าพี่ช่างของเรานั้นจะทำได้จริงไหม แล้วเราจะได้กลับร้านกี่โมง ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ถ้าเป็นพวกสินค้าประกอบประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไปไกลมากๆแล้วในหลายรุ่นทุกคนดูนี่นี่อีกห้องหนึ่งก็ไปไกลเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่ช่างเขาประกอบกันไปก่อนนะ จะมาดูกันว่า ห้า ชั่วโมงเนี่ยจะเสร็จจริงไหมแล้วได้กี่ชิ้นได้อะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมตอนท้ายเลยไปค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จห้องแรกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ห้องนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นเรามานับด้วยกัน ชิ้นแรกกันก่อนโอ้โหชิ้นแรกคือตู้เสื้อผ้าไซส์สองเมตรสามสิบเอาจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ เวลาประกอบน่าจะคร่าวๆประมาณสักชั่วโมงครึ่ง detail ก็เยอะเหมือนกันก็ถือว่าจบเรียบร้อยหนึ่งชิ้นแรกสำหรับใครที่ซื้อตู้ขนาดประมาณนี้เล้งเวลาพอๆกัน และชิ้นที่สองนี่ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งค่ะโต๊ะเครื่องแป้งเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วว่า detail เยอะมาก เพราะว่ามันชอบมีแบบกระจุกกระจิกเช่นชั้น เช่นไฟ เช่นสไลด์หรือแม้กระทั่งเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีหน้า top แบบต้องต่อเติมรางต่างๆ ที่มันจะมีมากกว่าตู้เสื้อผ้า คนที่ประกอบเนี่ยเป็นช่างประมาณสักสิบสิบกว่าปีละ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง ถ้าเป็นช่างแบบกลางๆไม่ชำนาญมากอาจจะมาสักชั่วโมงครึ่งก็เป็นไปได้ ส่วนชิ้นที่สามสำหรับห้องนี้ อันนี้ก็ถือว่าต้องประกอบเหมือนกัน แต่ว่าใช้เวลาน้อยหน่อย นั่นก็คือเตียงหัวเบาะค่ะ เพราะว่าจริงๆเตียงพวกนี้ถ้าไม่ประกอบเนี่ยมันจะขึ้นชั้นสองไม่ได้นะ มันจะมาเป็นสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้น เอาจริงๆเนี่ยมีเจ็ดด้วย เพราะว่าเขามีลิ้นชักแยกต่างหากอยู่ข้างใต้ตรงนี้ด้วย เตียงหัวเบาะเป็นอะไรที่ใช้เวลาประกอบน้อยที่สุด ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที และห้องถัดมาค่ะ นั่นก็คือห้องนี้เลย เอาจริงๆห้องนี้นับว่าเป็นห้องที่ไซส์เล็กที่สุดในบรรดาบ้านหลังนี้และสำหรับห้องนอนชั้นบน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าห้องนี้ประกอบเพียงแค่ชิ้นเดียว ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่ห้องพื้นที่น้อย แล้วอยากได้เตียงไซส์หกฟุตแบบยิ่งใหญ่อลังการ ก็คงต้องทำคล้ายๆกับบ้านหลังนี้คือการตกแต่งเน้นแค่เตียงอย่างอื่นไม่มีไม่เอาอ่ามีทีวีอยู่ปลายเตียงสักตัวหนึ่งแล้วยังพอเหลือที่สำหรับเดินไปห้องน้ำหรือจะเดินไปข้างเตียงข้างหน้าต่างฝั่งตรงนี้ทางด้านนี้ ก็ยังสามารถเดินได้ หรือจะวางตู้หัวเตียงเล็กๆน้อยๆด้านข้างเอาจริงๆก็พอยังทำได้อยู่นะคะ และห้องที่สามนะคะสำหรับด้านบนสิ่งที่ประกอบสิ่งแรกนั่นก็คือ ตัวเตียงค่ะอ่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้เวลาประกอบพอๆกันเตียงหัวเบาะหลายๆรุ่นประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีตัวนี้เพราะว่าเขาจะมีหัวเตียงกลางเตียงแล้วก็มีท้ายเตียงด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีของประกอบอีก สอง ชิ้นบิ๊กเบิ้มเบิ้มแรกนั่นก็คือโต๊ะเครื่องแป้งไซส์เมตรยี่สิบอันเนี้ย detail ไม่ได้ต่างจากห้องแรกเลยนะ เพราะว่าลิ้นชักก็ต้องมี สาม อัน มีตู้เปิดเก็บของ แต่อันเนี้ยก็จะมีระบบไฟเพิ่มเติมที่ต้องต่อไฟต่อปลั๊กต่างๆ ยู เอส บี ต่างๆด้วย ก็ใช้เวลาเพิ่มในการต่อเรื่องของไฟเพิ่มเติมให้ ทีนี้ส่วนสิ่งสุดท้ายเหมือนห้องแรกเลย เป็นตู้เสื้อผ้า ห้า บานเปิด ก็จะมีพวกชั้นกระจกเหมือนกัน มีลิ้นชักเหมือนกัน ก็ใช้เวลาพอๆกันประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงสำหรับตัวนี้ ยังไม่ครบ เพราะว่าข้างล่างยังมีโต๊ะอาหารอีกหนึ่งเซต และเซต home theater ขนาดสองเมตรสี่สิบอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามาดูกันว่าพี่ช่างเขาจะแบบเอาอยู่จริงหรือเปล่า ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเพราะลูกค้าเขากำลังจะรีบไปที่อื่นแล้วนะคะทุกคน มาถึงที่ห้องด้านล่างค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นงานสินค้าประกอบเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโต๊ะอาหาร อันนี้ก็ใช้เวลาประกอบประมาณสัก สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะสามสิบนาทีนะคะ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้เป็นเซตโต๊ะอาหาร ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานสินค้าใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นใครเหลือพื้นที่กว้างๆประมาณนี้จะเลือกเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นวงกลมก็ได้ ส่วนด้านนี้ ลูกค้าเลือกเป็นเซ็ต home theater ขนาดสองเมตรสี่สิบเนาะ เอาจริงๆขนาดพื้นที่ลูกค้าได้จนถึงสองเมตรเก้าสิบเลย จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องวางเต็มพื้นที่ก็ได้ เราอยากให้มันดูโปร่งดูโล่งนิดนึง เราก็เลือกเป็นประมาณนี้ ถ้ามีการต่อไฟประกอบไฟก็อาจจะมีเวลาบวกเพิ่มไปอีกนิดหน่อยประมาณสัก สามสิบ นาที แล้วก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะก็จะมีตู้เสื้อผ้าสองหลังโต๊ะเครื่องแป้งสองชุด มีเตียงสามชุด พร้อมที่นอนด้วย รวมถึงโต๊ะอาหารแล้วก็ชุด home theater ใช้เวลาจริงๆอ่ะไม่เกิน ห้า ชั่วโมงด้วยซ้ำซื้อเยอะกว่านี้ก็เสร็จภายใน หนึ่ง วันทุกอย่างครบจบในวันเดียวแน่นอนประมาณนี้นะคะ อยากชอบเฟอร์นิเจอร์มาได้เลยค่ะที่ร้าน Klong9 เฟอร์นิเจอร์วันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ